มาเยวอืมมาแต่ใสหืมมาแต่ใสเฮ้ยมาแต่ใสจ้าเจ้ามาจากใส ตัวอ้วนมาก มาแต่ใสเนาะมานี่ มาจากไหน What's your name? Hello. เงี้ย Hello. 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 อืม ใจดีด้วยนะ อืม ใจดีด้วยนะ อืม มาจากไหนเนี่ย ฮัลโหล มาจากไหนครับ ผู้หญิงหรือผู้ชายฮะผู้หญิงหรือผู้ชายจ๊ะ มาจากไหนคะ มาจากไหนคะ คาเซ คาเซ อืม you แมวหรือ you น้องนายนายฮัลโหล ฮัลโหล น้องใจดีมากเลยทุกคน เป็นแมวของของเพื่อนบ้านนะคะ เข้ามาเที่ยวเนอะ ฮัลโหล คาเซ คาเซ มา Yeah, she playing with me. คาเซ
Big cat.
Yeah, playing with me. Yeah. Yeah. คาเซ มา คาเซ คาเซหืม
No give it.
Really?
And it's every time here when you give it.
She want go to inside. Cat. Cat say meow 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 meow. Ah, baby, she going with me. Meow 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 meow. มาเนี่ยเมียวเมียวเเหมียวเหมียวอืมเหมียวเหรอเหมียวเหรอหืมทำไมใจดีฮะทำไมใจดีทำไมใจดีครับเออทำไมใจดีล่ะ <laughs> ทำไมใจดีฮะทำไมเธอใจดีโอ้เธอ big นะเธอ big
Not like I'm
หืม Yes yes yeah เธอใจดีนะ เธอใจดีนะอืมแมวเธอมีเล็บหรือเปล่า Nail อะ nail nail long or not?
Mouse.
Yeah.
Mouse or bird.
Yes. อ้าว bird.
Family for bird.
Yeah. <laughs>